คาถาหลวงปู่แสงจันทะวังโสนมัสการพระพุทธเจ้านะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,าาตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตะติ กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ